สวัสดีค่ะ นี่คือคลิปนำเสนองานโปรเจกต์ของกระบวนรายวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์กับอารยธรรม โดยพวกเรากลุ่มที่ สี่ นำเสนอเรื่องดวงฤกษ์ในรูปแบบเกมให้ความรู้ที่มีชื่อว่า อารัมภบทดวงดารา รูปแบบเกมจะเป็นยังไงนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องเข้าไปค้นหาเกมกันก่อน โดยกด search ใน Google หรือ Safari ก็ได้ค่ะ ค้นหาคำว่าเด็กดีเกม เสร็จสิ้นแล้วเราก็สามารถกดตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ เราก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าหลักของเว็บเกม แล้วก็ให้เราค้นหาคำว่า อารัมภบทดวงดาราตรงนี้ได้เลยค่ะ รูปปกเกมก็จะเป็นในลักษณะนี้ค่ะ เราสามารถกดเข้าเกมแล้วกดเริ่มเกมได้เลยค่ะ เข้ามาหน้าแรกของเกมแล้ว ให้กดเล่นเพลงประกอบตรงวงกลมสีแดงๆก่อนนะคะ เพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่น พอเราอ่านจบหน้าเสร็จแล้ว สามารถกด Enter เพื่อไปหน้าต่อไปได้เลยค่ะ ภายในเกมก็จะมีเนื้อหาความรู้เรื่องดวงฤกษ์แยกออกเป็นด่านต่างๆ ซึ่งด่านแรกคือให้ความรู้เรื่องจักรราศี ก็จะมีเนื้อหาเกี่ยวกับจักรราศี แล้วก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆ เป็นการทบทวนความรู้นั่นเองค่ะ ต่อมาก็จะเป็นความหมายของดวงฤกษ์ ด่านนี้จะเป็นนิยามเกี่ยวกับความหมายของดวงฤกษ์นะคะ ก็จะเป็นการให้ข้อมูลล้วนๆเลยค่ะ ต่อมาเป็นเรื่องดาวเคราะห์ในจักรราศี ให้ความรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์แบบตัวเลขของดาวเคราะห์ต่างๆ มีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมเข้าไปให้ และมีคำถามทบทวนเช่นเดียวกับด่านแรกค่ะ ด่านนี้เป็นคำศัพท์โหราศาสตร์เกี่ยวกับดวงฤกษ์ เนื้อหาเกี่ยวกับตำแหน่งความสัมพันธ์ระหว่างดาวเคราะห์ต่างๆในราศี จะมีวิธีการดูอย่างไร ระหว่างนั้นก็จะมีคำถามเป็นการทบทวนและฝึกความเข้าใจไปด้วยค่ะ ด่านสุดท้ายคือเรื่องอุปราคา ให้ความรู้เรื่องการเกิดอุปราคาต่างๆ มีภาพประกอบสามารถเข้าใจได้ง่าย มีคำถามเป็นการทบทวนความรู้เช่นเดียวกันค่ะ จบเนื้อหาแล้วหน้าต่อๆไปก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับโปรเจกต์ชิ้นนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้เห็นรูปแบบเกมกันไปอย่างคร่าวๆแล้ว เกมนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความรู้ที่เป็นประโยชน์แล้วเนี่ยทุกคนยังจะได้ความสนุกไปด้วย เพราะเราจะได้สวมบทบาทเป็นตัวละครในเกม มีบทพูด มี story ให้ได้ร่วมจินตนาการกันไปนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากโปรเจกต์เกมอารัมภบทดวงดาราด้วยนะคะ สามารถเข้าไปเล่นเกมของพวกเราได้ที่เว็บเด็กดีเลย ขอบคุณค่ะ